ก่อนอื่นก็ต้องอธิบายว่า Life Settlement เนี่ยเป็นสินทรัพย์ทางเลือกทางการเงินประเภทหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ถือกรมธรรม์ประกันชีวิตนะครับในสหรัฐอเมริกา แน่นอนตลาด Life Settlement เนี่ยยังไม่มีในเมืองไทยนะครับยุโรปญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยมีนะครับจะมีในตลาดสหรัฐอเมริกา ซึ่งตลาดประกันชีวิตเขาเนี่ยมีไซส์ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ถือว่าเป็นน่าจะตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และ Life Settlement เนี่ยมันก็เป็นตลาดซื้อขายตลาดรอง นะครับของของตลาดประกันชีวิตของอเมริกา นั้นก็ต้องอธิบายก่อนว่า Life Settlement มันคืออะไรนะครับ ฉะนั้นก็เป็นทางเลือกทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับคน ถือประกันชีวิต ในกรณีที่คนถือประกันชีวิตต้องยกเลิกหรือต้องเวนคืน เนื่องจากว่าเขา ไม่มีเงินจ่ายเบี้ย เขาก็จะสามารถขายขายตัวนี้ให้กับกองทุน Life Settlement หรือขายตัวนี้ให้กับบุคคลอื่น ๆ ที่อยากที่จะมาซื้อได้ ด้วยด้วยเหตุนี้ มันก็มีกฎหมายในสหรัฐอเมริกาใน สี่สิบสาม รัฐ ก็คือ คุมพื้นที่ประมาณเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าจะให้มีการซื้อขายกรมธรรม์ในตลาดรองกันได้ เพราะคนอเมริกาเนี่ยชอบทิ้งกรมธรรม์กลางคัน พอทิ้งกลางคันก็ได้เงินน้อย รัฐบาลก็อยากจะส่งเสริมให้กับคนที่ยอมทิ้งประกันเนี่ยให้สามารถที่จะได้รับเงินมากขึ้นในช่วงบั้นปลายชีวิต ส่วนใหญ่การซื้อกรมธรรม์นี้จะต้องเป็นกรมธรรม์ของคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้ซื้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือเป็นกองทุนที่เรียกว่า Life Settlement เนี่ยก็จะไปซื้อกรมธรรม์ตรงนี้ที่ราคา purchase price พอซื้อไปผู้ขายได้รับผลประโยชน์ กองทุนก็จะเป็นคนจ่ายเบี้ยที่เหลือให้กับตัวกรมธรรม์นี้ เมื่อถึงเวลาครบกำหนดหรือเมื่อไหร่ที่ เจ้าของกรมธรรม์เดิมเสียชีวิตเนี่ย กองทุนก็จะได้รับผลประโยชน์นี้นะครับฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องคณิตศาสตร์ทางการประกันทางการบัญชีทางการเงินเนี่ยแหละที่มันสามารถที่จะเอากรมธรรม์เหล่านี้ที่ซื้อขายกันในตลาด supply demand เนี่ยมายำเป็นกองทุนทำให้เกิดผลตอบแทนได้นะครับแน่นอน อย่างที่เรียนไปกรมธรรม์นี้จะต้องเป็นกรมธรรม์ที่มีอายุอย่างน้อย ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สอง ปีขึ้นไป แล้วก็ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือ สิบห้า ปีลงมานะครับอายุเฉลี่ยของกองก็จะอยู่ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ปีนะครับอันนั้นคืออายุของ life expectancy ส่วนตัวผู้ถือกรมธรรม์ก็อยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าปี ฉะนั้นก็เป็นอะไรซึ่งซื้อขายกัน แล้วก็ถ้าเกิดมีคนเสียชีวิตเร็วเกินกำหนด แปลว่ากองทุนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเบี้ยในปีที่เหลือ ก็ได้รับผลประโยชน์ทันทีนะครับในกรณีที่มีการเสียชีวิตก็อาจจะมีผลตอบแทนที่สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าถึงแม้จะคนจะไม่เสียชีวิตก็มีผลตอบแทนที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับ ตัวนี้ให้ผลตอบแทนเราได้ประมาณ หกถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ